สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อย่าตุกติกแล้วกัน ประชาธิปัตย์ท้าพลังประชารัฐ อย่าเหยาะแหยะ จะชกก็ต่อยเต็มที่ เอาให้น็อก คนดูชอบ นิพิฏฐ์ลั่น สู้ศึกเลือกตั้งซ่อมเขตสาม นครศรีธรรมราชเต็มที่ หลังพลังประชารัฐ ส่งอาญาสิทธิ์ชิง ท้าแข่งอย่างตรงไปตรงมา อย่าเหยาะแหยะเป็นมวยล้ม เหน็บรงค์ ตอบคำถามให้ได้ วันโหวตงบ หกสาม อยู่ที่ไหนนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ภาคใต้ กล่าวถึงกรณีที่พรรคพลังประชารัฐ เตรียมส่งนายอาญาสิทธิ์ ศรีสุวรรณ ลงชิงสสในการเลือกตั้งซ่อมเขตสาม จังหวัดนครศรีธรรมราชว่าในการแข่งขันครั้งนี้ ขอให้เป็นการแข่งขันที่โปร่งใส ถูกต้องตามกติกา ถ้าเป็นไปอย่างนี้ได้ ก็เชื่อว่าจะไม่ส่งผลต่อสัมพันธภาพ ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์และพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะที่ร่วมรัฐบาลด้วยกันส่วนที่นายรงค์ บุญสวยขวัญ สสนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐ ระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ควรส่งผู้สมัครในครั้งนี้ เพราะการที่ต้องเลือกตั้งใหม่ เนื่องจากคนของพรรคประชาธิปัตย์เกี่ยวข้องกับการทุจริตเลือกตั้งนั้น นายนิพิฏฐ์กล่าวว่านายรงค์ไม่ควรพูดพาดพิงถึงคนอื่น และให้ระวังคำพูด เพราะการพูดเช่นนี้เข้าข่ายหมิ่นประมาท ขอให้เอาสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงมาพูดกันและก่อนที่นายรงค์จะพูดเรื่องทุจริต ขอให้ตอบคำถามตนให้ได้ก่อนว่า ในวันที่เกิดเหตุการณ์เสียบบัตรแทนกัน ในการลงมติร่างพรบงบประมาณ ปี หกสาม นั้น นายรงค์อยู่ที่ไหน อยู่ในห้องประชุมสภาหรือไม่การแข่งขันครั้งนี้ก็เหมือนกับการชกมวย ถ้าสู้กันอย่างเต็มที่จนถึงขั้นน็อกกันได้ คนดูก็ชอบ ดังนั้นอย่ามาสู้กันแบบเหยาะแหยะ หรือเป็นมวยล้ม ดังนั้นยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมลงสนามสู้เต็มที่ แต่ขอให้คู่แข่งทำตามกฎกติกา และสู้กันอย่างตรงไปตรงมาก็แล้วกัน นายนิพิฏฐ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ